สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ฝ่ายค้านยื่นป.ป.ช.สอบขยายผลหลังศึกซักฟอก ชี้ปมนายก 8 ปี จะยื่นศาลเมื่อมีเหตุ ที่พรรคเพื่อไทย มีการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน โดยมีแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านอาทิ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นายภูมิธรรมเวชชัย ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และเลขาธิการผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายชูศักดิ์ สิรินิน ประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทย นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล นายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายวันมูหะมัดนอมทา หัวหน้าพรรคประชาชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติ นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติ นายนิคมบุญวิเศษ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย ร่วมประชุม จากนั้นแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้าน ร่วมกันแถลงผลการประชุม โดยนายประเสริฐกล่าวว่า 1. สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งที่ผ่านมา พรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติลงนามในญัตติที่จะยื่นร้องต่อป.ป.ช.โดยได้นัดหมายกันเดินทางไปยื่นร้องต่อป.ป.ช.ในวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกา ซึ่งจะยื่นทั้งหมด 4 ชุด ประกอบด้วยชุดแรก เป็นคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ชุดที่ 2 เป็นตัวนายก ชุดที่ 3 เป็นนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และชุดที่ 4 นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประเสริฐกล่าวว่า ประเด็นที่จะยื่นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการวัคซีนทั้ง 3 เรื่อง เช่น การไม่เข้าร่วมโครงการโคแวค การผูกขาดเอื้อประโยชน์วัคซีนแอสตราเซเนกา การทุจริตจัดซื้อวัคซีนซิโนแวค ทุจริตการจัดซื้อชุดตรวจ ATK และการบริหารจัดการวัคซีนที่ผิดพลาด ไร้ประสิทธิภาพ จัดซื้อวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพให้คนไทย และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการออกมติครม.ที่ขัดต่อกฎหมาย โดยมีการเอื้อประโยชน์ให้เกิดการทุจริตสต็อกยางพารา ส่งผลให้เกิดราคาขายที่ต่ำกว่าปกติ เอื้อเอกชนรายเดียว ผิดกฎหมายการยางเรื่องการรักษาเสถียรภาพ ทำราคายางลดต่ำเพราะมีการทุ่มราคา 2. กรณีวาระการดำรงตำแหน่งของนายก ซึ่งที่ประชุมมีความเห็นว่า บทบัญญัติมาตรา 158 เขียนไว้ชัดเจนว่า นายกมีวาระในการดำรงตำแหน่งไม่เกิน 8 ปี ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจมากจนเกินไป และเป็นประเด็นในอนาคต อาจจะต้องมีการยื่นร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า เรื่องการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนั้น รัฐธรรมนูญมาตรา 158 เขียนไว้ชัดว่า นายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ ฝ่ายค้านแทบจะไม่ต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ประการใด เพราะชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้ว ถ้าตีความแบบฝ่ายค้านตีความ ต้องนับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ปี 57 และบทเฉพาะกาลมาตรา 264 ในรัฐธรรมนูญยังระบุไว้อีกว่า ครม.ที่เป็นครม.อยู่ก่อน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทั้งนี้ในการยื่นร้องถ้าไม่มีเหตุเกิดขึ้น ศาลก็คงไม่น่ารับไว้ เราจึงจะไม่ยื่นในขณะนี้ เพราะยื่นไว้คงไม่เกิดประโยชน์ เราจะพิจารณาเรื่องนี้เมื่อมีเหตุแล้ว ด้านพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่า กฎหมายเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้อย่างชัดเจน คนที่ตีความเป็นอย่างอื่นเป็นการทำลายกฎหมายสูงสุด ถ้าถึงเวลานายกต้องพิจารณาตนเอง ไม่เช่นนั้นท่านจะเป็นคนที่ใช้ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม และที่สำคัญคือเป็นการทำลายหลักนิติรัฐ นิติธรรมของประเทศ ขณะที่นายชัยธวัฒน์กล่าวว่า คิดว่าประเด็นนี้อย่างน้อยต้องรอจากบทบัญญัติที่ยืดโยงกันมาอย่างน้อย3มาตรา คือมาตรา 158 ระบุไว้ชัดเจน ซึ่งคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้ทำเอกสารอธิบายความมุ่งหมายไว้ชัดเจนว่า เพื่อมิให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไป อันจะเป็นต้นเหตุให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง และหากเราปล่อยให้พลเอกประยุทธ์สืบทอดอำนาจนานเท่าไหร่ ก็จะเป็นปัญหาทางการเมืองจนเกิดวิกฤต ส่วนมาตรา 170 ซึ่งระบุมาตรานี้ไว้ชัดเจนว่า ความเป็นนายกของนายก สิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดระยะเวลาตามมาตรา 158 และบทเฉพาะกาลมาตรา 264 มีประเด็นสำคัญ2เรื่องคือ 1. ครม.ที่ดำรงตำแหน่งก่อนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้ ก็ให้ถือเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย และ 2. หากเราดูบทเฉพาะกาลตามมาตรานี้ จะมีการยกเว้นลักษณะต้องห้าม และเหตุที่ต้องพ้นจากตำแหน่งของรัฐมนตรี แต่ไม่มีมาตราไหนเลยที่จะยกเว้นมาตรา 170 เรื่องนี้ฝ่ายค้านไม่จำเป็นต้องยื่นแก่ศาลรัฐธรรมนูญในตอนนี้ และการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความตอนนี้นั้น ไม่จำเป็น เพราะเป็นการขยายอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญมากเกินไป ดังนั้นเราหวังว่านายกจะเคารพเจตจำนงของรัฐธรรมนูญที่ตนเองและแม่น้ำหลายๆสายของตนเองยกร่างเอาไว้ เอาเข้าจริงๆแล้ว ผมว่าไม่จำเป็นต้องรอถึงสิงหาคมปีหน้า ทุกวันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลทราบดี ว่าเราอยากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เร็วที่สุดทุกเวลา สิงหาคมปีนี้ยังคิดว่าช้าเกินไป เมื่อถามว่าพรรคพลังประชารัฐไม่สามารถเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ได้ใช่หรือไม่นั้น นายประเสริฐกล่าวว่า หากนับการดำรงตำแหน่งเริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 57 ก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้แล้ว ด้านพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่า เขาสามารถเสนอได้ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่แล้ว แต่ประชาชนต้องตื่นรู้ว่าคุณเป็นรัฐมนตรีได้ไม่กี่วัน 7 ปีบ้านเมืองของเราบอบช้ำมามากแล้ว ท่านบริหารประเทศมีแต่ความเหลื่อมล้ำ มีแต่กู้เงินไปใช้แล้วไม่มีอนาคตใช้หนี้ และมีปัญหาสังคมมากมาย วันนี้ต้องเปิดโอกาสให้ผู้นำที่ประชาชนเลือกจะดีกว่า เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่หากฝ่ายรัฐบาลจะชิงยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ ในประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า เป็นอำนาจของกกต.และครม.ที่ใช้ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญยื่นได้ เราตั้งข้อสังเกตว่าเขาชิงยื่นก่อน ซึ่งเป็นกลไกในการฟอกตัวนายกหรือไม่นั้น ถ้ากกต.ยื่นอาจจะเป็นเจตนาบริสุทธิ์ เพราะกกต.ทราบว่าจะจัดการการเลือกตั้งจะมีปัญหาหรือไม่ ถ้าเป็นครม.หรือกกต.ภายใต้อาณัติยื่น อาจจะตีความเป็นการฟอกตัวได้ เชื่อว่าถ้าหากมีการยื่นจริง มีแนวโน้มว่าศาลจะรับคำร้องไว้แน่ เพราะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว อาทิ นายไพบูลย์นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ วินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาเป็นต้น และเมื่อถามว่าหากศาลตีความในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ครบวาระแล้ว จะเกิดเดดล็อกทางการเมืองหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ถ้ามีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมา ว่าวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ นับตั้งแต่สิงหาคมปี 58 และเมื่อมีการเลือกตั้งและดำรงตำแหน่งไปนั้น มันก็จะมีผลแน่นอนต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ถามว่าใครจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบ โดยเฉพาะกกต.ที่ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติของการเข้ามาสู่ตำแหน่ง ย้ำว่าบทบัญญัติกฎหมายเขียนไว้ชัดเจน และไม่จำเป็นต้องยื่นแต่อย่างใด เมื่อครบ 24 สิงหาคม มีเจตนารมณ์ดำรงตำแหน่งต่อ เราถึงจะมีหน้าที่ เพราะเราปกป้องรัฐธรรมนูญและประชาชน นายแพทย์ชลน่านกล่าว เต้นแนะตู่ตีความตัวเอง ถาม ทำบ้านเมืองเป็นแบบนี้ยังคิดจะอยู่ต่อหรอ สืบเนื่องพรรคฝ่ายค้านเตรียมยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ กรณีวาระการดำรงตำแหน่งของนายก เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดทางอำนาจนานเกินไป และเป็นประเด็นในอนาคต ซึ่งในที่ประชุมมีความเห็นว่า บทบัญญัติมาตรา 158 เขียนไว้ชัดเจน ว่านายกจะมีวาระในการดำรงตำแหน่งไม่เกิน 8 ปี นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ อดีตแกนนำนปช.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยระบุว่า ก่อนศาลตีความเรื่องหมดอายุ พลเอกประยุทธ์ควรตีความตัวเองบ้าง ซื้อเวลาแก้โควิดด้วยยอดเสียชีวิตของประชาชน หารายได้ด้วยการขยายเพดานกู้ แก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยการเป็นคู่ขัดแย้ง และเล่นงานฝ่ายตรงข้าม ปฏิรูปการเมืองด้วยการร่างรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ รักษาตำแหน่งด้วยการแจกกล้วย กำจัดรัฐบาลเก่าด้วยการดูดลูกพรรคไปเป็นสส เป็นรัฐมนตรี คุยกับศาสตร์สารพัดชนิดเข้าใจ แต่คุยกับคนไทยไม่รู้เรื่อง เกือบ 8 ปีทำบ้านเมืองเป็นแบบนี้ ยังคิดจะอยู่ต่ออีกหรือ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน
อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ